นั้นประโยชน์อะไรก็ตามถ้ายังเกี่ยวเนื่องกับผู้อื่นท่านบอกว่าเป็นความทุกข์เพราะแล้วแต่คนอื่นถ้าคนอื่นเขาไม่เอาด้วยเมื่อไหร่ล่ะอะไรจะเกิดขึ้นนะทุกข์อีกแล้ว ถามว่าเพราะเหตุไรตอบว่าเพราะกิเลสเครื่องประกอบนี่มันล่วงได้ยากนะที่มันเกี่ยวข้องกับผู้อื่นเป็นทุกข์เพราะว่ามันกิเลสที่มันไปประกอบไปพัวพันเนี่ยละยากมาก อธิบายว่า เพราะเหตุที่กามโยคะภวโยคะทิฏฐิโยคะและอวิชชาโยคะ เครื่องประกอบคือกามเครื่องประกอบคือภพเครื่องประกอบคือมิจฉาทิฏฐิเครื่องประกอบคือการไม่รู้อริยสัจ อันบุคคลให้เกิด มีเนี่ยตลอดกาลเบื้องต้นหาไม่ได้ หมายความว่าปล่อยให้กิเลสเหล่านี้มันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ได้เหตุได้ปัจจัยกิเลสเหล่านี้ก็เกิด พอกิเลสเหล่านี้เกิดแล้วละได้ยากล่วงได้ยากเพราะผู้ที่ไม่ได้สั่งสมกุศลสมภารมาไม่สามารถที่จะละได้ ตรงนี้เห็นชัดนะว่าถ้าคนไม่ได้สั่งสมบุญมาจริงๆเนี่ยไม่ใช่จะละสมุทัยสัจได้ง่ายๆกิเลสเนี่ยบอกว่ากิเลสนี่เป็นสิ่งที่ควรละบาปอกุศลเป็นสิ่งที่ควรละละไม่ง่ายหรอกถ้าไม่ได้สั่งสมบุญมา พันการให้ทานการสมาทานศีลเป็นต้นเนี่ยนะแล้วตั้งความปรารถนาเพื่อการละเพราะอริยมรรคกุศลทั้งหลายเป็นคุณธรรมที่เป็นเหตุละ บาปละอกุศลเหล่านี้ถ้าไม่มีบุญจริงๆจะไปละบาปละอกุศลได้อย่างไรมันกิเลสควรละสิละสิละสิเอาอะไรมาละล่ะ ไม่ใช่จะละง่ายๆนะไม่ใช่จะละง่ายๆเหมือนกับป่วยไข้ก็บอกก็เลิกป่วยซะสิเมื่อไหร่คุณจะหายป่วยเลิกป่วยซะสิถ้าไม่มียาดีจริงเนี่ยนะก็ยากที่จะหายได้ฉันใด บาปอกุศลทั้งหลายไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะละได้ง่ายๆไม่สั่งสมบุญมาละบาปไม่ได้หรอกเนี่ยนะก็สันการละบาปนี้เป็นเรื่องของผู้ที่ มีบุญคนที่สั่งสมบุญมาถ้าจะละบาปโดยเด็ดขาดพร้อมทั้งวาสนาก็ต้องสั่งสมบุญเท่าพระพุทธเจ้าถ้าจะละบาปคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาสต้องปฏิบัติคุณธรรมคู่ควรแก่การเป็นพระโสดาบันพันการที่สั่งสมบุญอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย บุญเต็มเปี่ยมแล้วจึงจะละบาปได้ยกตัวอย่างทิฏฐิโยคะเนี่ยนะ มิจฉาทิฏฐิเนี่ยละได้ด้วยโสดาปัตติมรรค กามโยคะเนี่ยความผูกพัวพันในกามเนี่ยละได้ด้วยอนาคามิมรรคภวะโยคะกับอวิชชาโยคะเนี่ยละด้วย อรหัตตมรรค ถ้าไม่สั่งสมบุญมาเนี่ยโสดาปัตติมรรคจะเกิดได้ไหมสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคจะเกิดได้ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราให้ทานเนี่ยนะหลายท่านเวลาให้ทานเนี่ยควรให้ทานแล้วตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นปัจจัยให้อริยมรรคเกิดรักษาศีลก็ตั้งความปรารถนาเพื่อให้อริยมรรคเกิดโสดาปัตติมรรคเกิดเนี่ยนะเจริญสมถวิปัสสนาก็ตั้งความปรารถนาเพื่อให้โสดาปัตติมรรคเกิดการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนานั่นแหละคือการเจริญกุศลการเจริญกุศลเหล่านั้นน่ะน้อมไปเพื่อ อริยมรรค เพราะการเจริญสติเขาจึงบอกว่าเจริญสติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะน้อมไปเพื่อการสละฉะนั้นการเจริญสติเจริญธรรมวิจยะเจริญคุณธรรมทุกประการการเจริญนั้นๆต้องน้อมไปเพื่ออริยมรรคเกิดขึ้นมันคนที่สั่งสมกุศลอย่างมากสั่งสมกุศลเยอะตั้งอุปนิสัยจึงจะได้บรรลุมรรคผลไอการบรรลุอริยมรรคนั่นแหละจึงจะเป็นตัวที่กำจัดกิเลสถ้าอริยมรรคไม่เกิดกิเลสละไม่ได้หรอกอะไรจะยากเท่าละกิเลสอีกแล้วไม่มีอีกแล้วในโลกนี้เพราะว่าผู้ที่ละกิเลสได้ผู้นั้นก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ความไม่สบายใจละง่ายไหม นะอะไรจะแก้ยากเท่ากับความไม่สบายใจใช่ไหม บางคนเนี่ยไปทำอะไรตะรอนตะรอนตะรอนเดือดร้อนแทบตายก็เพราะถ้าทำเสร็จแล้วคิดว่าตัวเองจะสบายใจเนี่ยนะไม่ปัญหาทางความคิดเนี่ยแก้ยากมากแต่ว่าโดยมากถ้าวิธีการในโลกนี้แก้ไม่สำเร็จแต่ถ้าปฏิบัติตามอริยมรรคที่พระพุทธเจ้าสอนจะกำจัด ความเศร้าหมองแก้ความลำบากใจได้อย่างสำเร็จ โยคะทั้งสี่เหล่านี้คือกามโยคะภวโยคะทิฏฐิโยคะอวิชชาโยคะชื่อว่าล่วงได้ยาก เพราะอริยมรรคทั้งหลายเนี่ยทำให้เกิดก็ยากบรรลุยาก ทำไมอริยมรรคจึงบรรลุยาก เพราะต้องทำบุญมากจึงจะบรรลุอริยมรรคได้ ทำบุญมากนี่แปลว่าอะไรเสียเงินมาก บุญทำบุญมากไม่ได้แปลว่า หมดมหาพูดไปมากแต่หมายความว่ากุศลจิตเกิดมากเกิดจนสมควรคู่ควรแก่การบรรลุอริยมรรคนั่นแหละเพราะกุศลจิตที่คู่ควรแก่อริยมรรคจะเกิดทำง่ายไหมก็ไม่ง่ายเพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายชื่อว่าเดือดร้อนเพราะเหตุที่ตัวเองไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาด้วยอำนาจกามโยคะเป็นต้น พอตัวเองตั้งความปรารถนาใช่ตัวเองอยากได้มันไม่ได้อย่างที่ตัวเองอยากได้อะไรเกิดขึ้น สนุกไหม นะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์เนี่ยนะก็ทุกข์นะอยากแล้วก็ไม่ได้สักทีเช่นหิวข้าวแล้วไม่มีข้าวให้กินเนี่ยนะสบายใจไหมอย่างเงี้ยนะป่วยแล้วอยากหายนะไม่ยอมหายสักทีเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นทุกข์ใช่ไหมนัดใครแล้วก็อยากให้เขามาเร็วๆเขาไม่มาสักทีนี่ก็เป็นทุกข์เนี่ยนะทีนี้ถ้าไม่มาแล้วมันเสียหายด้วยเนี่ยเขาก็ยิ่งรู้ว่าเขาไม่มาอีกก็ทุกข์อีกเป็นต้นไปหาใครแล้วก็ไม่พบอย่างที่ตัวเองต้องการก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นกามโยคะทั้งหลายเนี่ยปรารถนาแล้วไม่สมหวังนี่ก็เป็นทุกข์จริงๆแล้วก็ภวะโยคะเนี่ยนะปรารถนาจะเกิดในสวรรค์แล้วมันไปเกิดในอบายถามจะมีความสุขไหม มันก็ทุกข์อีกนั่นแหละนะ มิจฉาทิฏฐิก็ไม่ใช่จะละง่ายๆนะมันมิจฉาทิฏฐิก็ล่วงได้ยากละได้ยากอะไรจะแก้ยากเท่าความเข้าใจผิด ความหลงผิดความเข้าใจผิดเนี่ยนะมันแก้ยากมากเลยเหมือนกับคนหลงทิศเนี่ยนะมองทิศตะวันออกเป็นทิศตะวันตกแก้ง่ายๆไหม ถ้าเข้าใจทิศผิดนะสมมติว่าเกิดเราเข้าใจว่าทางเนี้ยคือทิศตะวันตกทั้งที่ดวงอาทิตย์มันขึ้นทางนี้ใช่ไหม แล้วเราคิดว่าเนี่ยคือทิศตะวันออกนี้ตะวันตกถ้าดวงอาทิตย์มันขึ้นอีกตรงกันข้ามเราจะทำยังไง ใจมันก็ไม่ยอมความจริงก็รู้นะว่ามันขึ้นอีกทางหนึ่งแต่ว่าหลงทิศเนี่ยนะก็ ละยากฉันใดมิจฉาทิฏฐิละยากยิ่งกว่านั้นอีก นะละยากมากเพราะคนที่หลงทิศเนี่ยนะแก้ด้วยเหตุผลหลายๆประการก็ละความเข้าใจผิดในทิศได้ แต่มิจฉาทิฏฐิเนี่ยละยากกว่านั้นเยอะเนี่ยนะปัญหาข้อปฏิบัติที่อริยมรรคไม่เกิดหรือไม่เจริญวิสุทธิทั้งหลายไม่เป็นนักวิจัยใคร่ครวญเหตุผลอย่างเพียงพอจริงๆนี้ยากที่จะละมิจฉาทิฏฐิความรู้ผิดความเห็นผิดความเข้าใจผิดไปได้ เพราะไอ้กิเลสเนี่ยมันล่วงยากมากโดยเฉพาะอวิชชาโยคะเนี่ยละยากจริงๆจะละความมืดให้เป็นความสว่างเนี่ยนะอย่างคิดง่ายๆถ้าใครที่ไปอยู่ในป่าที่มืดมิดเลยเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นแล้วลองทำแสงสว่างให้มันเกิดขึ้นที่จะใช้วิธีใดทำให้มันสว่างขึ้นใจของเราที่มากไปด้วยความมืดมิดแก้ปัญหายังไงให้มันเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นความไม่รู้อริยสัจนี้ชื่อว่าเป็นความมืดยิ่งกว่าความมืดทั้งหลายเป็นเหวที่ลึกยิ่งกว่าเหวทั้งหลาย แล้วแก้ยังไงให้มันเกิดความรู้ขึ้นให้เห็นอริยสัจได้ นั้นพระองค์บอกว่าไอ้การล่วงกิเลสเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำยาก อธิบายว่าก็เมื่อความเป็นใหญ่แห่งจิตและความเป็นใหญ่แห่งนิโรธมีอยู่แม้ในกาลไรๆความคับแค้นก็เกิดไม่ได้ ยากแต่ถ้าปฏิบัติสำเร็จนะบรรลุอริยมรรคทั้งหลายเจริญโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคจนถึงอรหัตตมรรคจนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์บรรลุพระนิพพานแทงตลอดอริยสัจ แม้ในกาลไรๆความคับแค้นก็ไม่เกิดเคยเห็นพระอรหันต์ท่านบ่นเครียดจริงๆลำบากใจเหลือเกินทุกข์มากทุกข์จริงๆไม่มีใช่ไหมมีแต่ว่าพระอรหันต์อยู่ในบ้านก็มีความสุขอยู่ในป่าก็เป็นสุขอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขเพราะกิเลสที่เป็นเหตุให้ทุกข์ไม่มีแล้วสำหรับท่านทุกข์เพราะกิเลสก็ไม่มีทุกข์เพราะวัฏฏะในต่อไปก็ไม่มีฉะนั้นพระอรหันต์จึงชื่อว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงความสุข